สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานโตคือเก่าเด้อค่ะ คุยคือเก่าค่ะ ฟังเด้อสู ฟังฟังเด้อสูซุมอิจฉา เฮ้ยพระเจ้าจะเอาอหย่างมาเว้าเนาะ ฟังภาษาแต่ว่าจีเว้าขึ้นมา เว้าออกมาได้ เป็นตาหน้าตัง บอกให้มาเชียร์คนดีๆบ่มากันเห็นปะ บอกให้มาเชียร์คนดีๆบ่มากัน ไปเชียร์ไอ้คนแบบนั้นว่าซั่นดิ ข่อยก็งึดหลายงึดหลายหลาย ไปเชียร์มาให้มาเชียร์คนดีๆบ่มาว่าซั่นดิ ไปเชียร์คนแบบนั้นว่าซั่นดิ โอ้ยจังได๋ ข่อยก็เลยงึดหลายหลาย โอ้ยตายตาย อีหยังก็บ่จักเว้าไปทั่ว คุณก็จะเชียร์ศิลปินของคุณเขาก็บ่ได้ว่า คุณก็เชียร์ของไปคุณโลด คุณสิมาให้พวกข่อยไปเชียร์แบบไหนในเมื่อพวกข่อยบ่ชอบ ข่อยชอบไผเขาชอบมันตัวเนาะข่อยชอบของข่อยข่อยก็สิเชียร์อันนี้ คุณชอบแบบนั้น คุณก็ไปเชียร์แบบนั้น คุณจะมาว่าพวกข่อยเฮ็ดหยัง เอามาเว้าวะ เออ บอกให้มาเชียร์คนดีๆก็บ่มาว่าซั่นเด้ไปเชียร์คนแบบนั้นว่าซั่นเด้ป๊าดแสดงว่าน้องหลานี่เป็นคนบ่ดีแม่นบ่นี่เฮือ มันเป็นคนบ่ดีในสายตาเจ้าผู้เดียว เพราะว่า FC ทั่วโลก น้องเขาเป็นคนดีให้ FC ทั่วโลกเข้าใจบ่ คนเดียวเท่านั้นล่ะเจ้า นี่บ่ได้เหมาทุกคนเด้อเอาว่าคือเจ้าผู้เดียวที่ว่าเจ้าเว้ามา เจ้าน่ะ คือว่าเจ้านั่นน่ะตอบอยู่ผู้เดียว แม่นบ่อันนี้ข่อยก็บ่ฮู้เขาจะฮักไผตอบไผเขาก็บ่ว่ากัน อย่ามาก้าวก่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งไปว่าเขามุนอุ้ยปุ้ยมุนอุ้ยปุ้ยโอ้ยปากเนาะ ปากเจ้านี่เนาะสุดยอดเลย หน้ามือเป็นหลังมือแล้วข่อยบ่เคยเจอแล้วเจอข่อยหาก็จะมาเจอนี่แหละมุนอุ้ยปุ้ยว่าจังเด้ป๊าด ต่างเฮ็ดสารพัดที่โอ้ยเว้นกลับมันมีจริงเด้อเจ้าเอ้ยนะคะ ทุกมือนี่หน้าตาคือเขาบ่อะน่ะ เออ โอ้ยข่อยงึดหลายหลาย งึดหลายแท้ๆและอีกอย่างหนึ่งก็มาเว้าคำนี้นำ อ่า เว้ากันมาได้หาว่าพวกข่อยเนี่ย หาว่าพวกข่อยเนี่ย FC พลังบวกเนี่ยพวกข่อยเนี่ยเว้าออกมาได้บอกว่า เพลงน้องออกมา หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวว่าจันเดว่าหาพวกข่อยอะพวกข่อยเว้าว่า FC พลังบวกเว้าว่าจันเด สิไปคอกจะไปแข่งกับวงอื่นเขาว่าจะเด็กเว้าคำนี้พวกโตบ่เคยเอ่ยชื่อเขาเลยบ่เคยเอ่ยชื่อวงเขาเลยนะคะบ่เคยเอ่ยชื่อเขาแล้วก็บ่ฮู้จักตำแน่ว่าเขาจีจังใดบ่เคยเอาไปคิดจังซั่นเลยนะคะเฮ้ยว่าซั่นเด็กเว้าออกมาได้หนึ่งวันหนึ่งหนึ่งล้านวิวว่าซั่นเด็ว่าเพลงน้องออกมาว่าว่าพวกโตเว้าจังซี่ว่าต้องได้ว่าซั่นเด็พวกโตบ่เคยเว้าได้ล่ะขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนพวกโตพะเลพลังบวก FC พลังบวก FC ทั่วโลกบ่เคยเว้าคำนี้ค่ะบ่เคยเว้าคำนี้ที่แบบว่าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวบ่เคยเว้าเด้อค่ะ คุณเว้าเองแล้วเว้าผู้เดียวสั่งคนอื่นเขาก็บ่ได้เว้ากับคุณแม่นบ่มีแต่ว่าพวกข่อยเว้ากันคำนี้เพลงน้องกอดใจให้หล่าแน่ออกมานี่ที่ที่ได้จังไสกะสร้างบ่เคยบ่เคยบ่เคยคิดว่าสิได้เออหนึ่งมื้อสองมื้อสามมื้ออีหยังสิได้เท่านั้นเท่านี้บ่เคยคิดค่ะพวกข่อยบ่เคยคิดพวก FC พลังบวกบ่เคยคิด FC ทั่วโลกก็บ่เคยคิดเข้าใจไหมเด้อสูเข้าใจไหมเด้อสมองสติเว้าให้มันดีแด่โอ้ยเว้าอยู่ผู้เดียวน่ะนะมั่ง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 เอ้ยอย่างกูจักอยู่ผู้เดียวนะโอ้ยข่อยก็อยากเป็นตาอยากหัวเพิ่นว่าที่แรกข่อยก็คิดเครียดคือกันน่ะคิดเครียดคือกันนะว่าคำพูดของตุ้มเจ้าน่ะเจ้าน่ะแต่ตอนนี้ข่อยบ่เครียดแล้วมันกลายเป็นตลกกันน่ะเจ้าบ่เข้าใจบ่มันกลายเป็นเรื่องตลกจังซั่นน่ะพอเห็นเจ้าแบบว่าแต่ก่อนเจ้าบ่ได้เว้าจังซี่เนาะพออยู่ๆข่อยเว้าข่อยตลกข่อยบ่ได้เครียดเจ้าเด้ข่อยบ่ได้อ่าบ่ได้โกรธเจ้าบ่ได้เครียดเจ้าแต่ว่าข่อยขำมันน่ะขำโตเจ้าน่ะเข้าใจเด้อ <laughs> พลอยก็บ่ได้ว่าหยังแต่ว่าขำโตเจ้าจะไปเว้าได้จังได๋พวกข่อยบ่เคยเว้าเลยว่าที่ว่าแบบว่าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวจักล้านเนี่ยข่อยบ่เคยเว้าฟังให้ดีๆเด้อพวกข่อยมีจะเว้ากันจังซี่เพลงที่ออกมาตามแต่จักมือจักมือมันสิได้เท่าใดก็สร้างมันตัวค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆค่ะมันสิเป็นเดือนเป็นปีก็บ่ได้ว่านะคะจักมือก็บ่ได้ว่าเพราะว่ามันเป็นเพลงของน้องแล้วเป็นเพลงของน้องแล้วจังซี่น่ะสามารถที่จะปั้นได้มื้อไหนก็ได้บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเจ้าสิบ่เว้าว่าตุ่มข่อยเว้าว่าหนึ่งวันต้องได้หนึ่งล้านวิวบ่เคยค่ะพวกข่อยบ่เคยเว้ากันเข้าใจไหมเด้อเต้าก็จะโอ้ตลกหลายเจ้าก็ได้เออเว้าขึ้นมาได้จังไดหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวจะไปแข่งกับวงใหญ่เขาว่าจังได๋ป๊าดเจ้าก็ได้พวกข่อยบ่เคยเว้าเด้อข่อยข่อยคิดว่าบ่มีใครเคยเว้าเด้อล่ะ FC พลังบวกบ่มีใครเว้าดอกทั่วโลกเขาก็บ่เว้าโอ้ยข่อยก็เลยแบบโอ้ยกูดีว่าข่อยข่อยได้ฟังแล้วเนาะเฮ้ยข่อยสิหัวหัวเจ้าหัวเจ้าหรือว่าจังไดข่อยบ่ได้โกรธดอกเจ้าเด้อแต่ว่าข่อยบ่เจ้าบ่น่ามาเว้าคำนี้ ฟังทำไมเว้าทำไมพวกข่อยบ่เคยบ่เคยเว้าว่าเออจะได้จักล้านวิวจักกี่วิวจักสี่จักสิบจักสิบวิวหมื่นวิวอีหยังอีหยังก็บ่เคยเว้ากันพวกโตน่ะจังใดก็ได้รอปั่นเพลงน้องอย่างเดียวจังซี่นะรอปังปั่นเพลงน้องอย่างเดียวจะได้จังใดก็สร้างจังซี่นะอ่าสิบวันมื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อสิบวันเป็นเดือนเป็นปีก็บ่ได้ว่าค่ะ โตก็จะเอาไปเรื่อยๆปั้นกันไปเรื่อยๆบ่เคยคิดค่ะว่าสิได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านจังซี่นะก็ยังบ่ได้คิดค่ะแล้วแต่ว่าเพลงเพิ่นสิไปจังใด ฟังไว้เด้อซุม เจ้า <laughs> ข่อยก็เป็นตาอยากหัวข่อยว่าข่อยสิโกรธเจ้าข่อยสิโกรธจังใดในเมื่อเจ้าเว้ามันมันตลกแท้ๆน่ะที่แรกข่อยก็เครียดๆคือกันน่ะโอ้ยพวกเราเจ้านี่มันคือเว้าคำนี้ว่านึกในใจเนาะคือมาเว้าคำนี้เออมาต่างเว้ามาต่างเป็ดแท้จังซี่น่ะแต่ว่าตอนเนี้ยข่อยบ่ข่อยบ่ข่อยบ่โกรธเจ้าดอก ข่อยเห็นเจ้าอะเป็นตัวตลก เจ้าเข้าใจบ่ เจ้านึกจะเว้าอีหยังข่อยก็เว้างึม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 อยู่ผู้เดียวน่ะ โอ้ยข่อยก็ไปฟังอยู่เพราะแต่ว่าข่อยบ่ฟังข่อยไปฟังอยู่แต่ว่าข่อยบ่กดไลค์เจ้าดอกข่อยกดยกเลิกเจ้าไปแล้ว ข่อยก็เลยเอออยากฟังเลยแต่หาว่าต่อยข่อยจอบข่อยก็สิจอบไปละบางเทื่อมันแบบว่ามันสิมาแบบตรงกันจังซี่น่ะข่อยก็เอออยากจอบสักหน่อยนึงจังซี่น่ะว่าสิเว้าจังใดพอไปเห็นเจ้าเว้าโอ้ยข่อยก็เป็นตาอยากหัวกันยังว่าข่อยก็ยังว่าเออข่อยสิไปโกรธเจ้าได้จังไดจังซี่เนาะมันบ่เป็นเรื่องจริงข่อยก็บ่อยากโกรธเจ้าเนาะนะคะ โอ้ยอย่าไปเว้าจังซั่นเด้อนะคะอึมอึมอึม เจ้าจะไปทางไหนดีเดี๋ยวข่อยคิดว่าเท่านะเออกูจะไปทางไหนดีเนาะกูมาทางนี้แล้วกูจะไปทางไหนดีเนาะกูก็สิว่ามันจังซั่นน่ะกูสิกลับไปว่ามันจังซั่นว่าโตก็ยังบ่มีทางไปแม่นบ่นะคะ เอาเลือกไปทางทางนึงจะไปทางไหนจะไปทางที่ดีแล้วนึกว่าเลือกคุณเลือกแล้วว่าคุณสิ เทียจังซั่นเทียจังซี่เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่เนาะคุณก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด แม่นบ่ บ่ใส่บ่บ่ว่าคนอื่นเขาหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหนึ่งวันสามล้านวิวจังซี่น่ะบ่แม่นพวกข่อยบ่เคยเว้าดอกอย่าเข้าใจผิดกันเด้อสู อย่าเข้าใจผิดพวกข่อยบ่เคย <laughs> ข่อยบ่ได้โกรธเจ้าหรอกข่อยอย่าอยากหัวเนี่ยว่าอย่าไปหัวเจ้าโอ้ยคือเจ้ามันคือเก่งแท้เนี่ยว่าบนอึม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 อยู่คนเดียวนะกะบอกแล้วบอกให้มาบอกให้มาเชียร์ทุกคนดีๆบ่อยากมาสิไปเชียร์หยังคนแบบนั้นว่าแต่เด็กคนบ่ดีว่าแต่เด็กป๊าดนึงว่าโอ้ยว่า <laughs> แล้วจะสิเว้าไปเนาะนะคะบ่ว่าหยังเราบ่ได้โกรธเจ้าเด้อนี่เว้าให้ฟังซื่อๆมันเป็นใจอยากหัวมันเป็นเป็นใจอยากขำสติสติสมองสมอง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ